สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมณีรัตน์ คำหนูไทยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านโตนอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นนะคะ มื้อนี้ก็สิมาบอกให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะคะว่าเฮาการใช้ชีวิตเฮาสิใช้ชีวิตแบบจังใดในสถานการณ์โลกเขามารุมเร้าบ้านเมืองเฮานะคะเนาะก็มีความคิดว่าเฮาเนี่ยก็ใช้ชีวิตแบบตามรอยพ่อเนาะค่ะเนาะเศรษฐกิจพอเพียง โดยการที่เฮาบ่ต้องไปทำมาหากินต่างต่างถิ่นนะคะเฮาก็ เฮาก็มีการมีพื้นที่นะคะพื้นที่เฮาก็มีเฮาก็เป็นตัวอย่างของพ่อแม่พี่น้องได้นะคะก็ก็อยู่นานนะคะเนาะพื้นที่เฮาทั้งหมดก็หาไร่เฮาก็มีการจัดสรร ปลูกผักเลี้ยงปลาเลี้ยงกบนะคะเนาะเลี้ยงเลี้ยงเฮ็ดหยังเลี้ยงเพื่อสิแบบว่าให้เฮากินนะคะเนาะเลี้ยงเพื่อกินเหลือกินเฮาก็จั่งเอาไปขายค่ะเหลือกินเฮาก็จั่งเอาไปขายก็มีการดำรงชีวิตอยู่เป็นแบบว่าพอเพียงนะคะเนาะอยากกินต้มปลาเฮาก็ไปเอาปลา มีไข่มดแดง มีหมกม่วง มีการปลูกกล้วย มีหมกม่วงหลังจากหนาหมกม่วงนะคะ หลังจากที่เราได้กินอาหารโดยกินปลาแล้ว หวานเราก็บ่ต้องไปซื้อ เอาผลไม้จากอยู่ในสวนเนาะค่ะเนาะ เพื่อที่ชีวิตเราก็สิดำรงไปโดยการประหยัดลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ให้เรานะคะเนาะคันเราไปขายนะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ในฐานะว่าเราเป็นผู้นำเนาะหนึ่งก็ผู้นำเป็นคณะกรรมการของสตรีนะคะเนาะก็มีการชวนหมู่ตั้งกลุ่มขึ้นมานะคะเนาะในการปลูกผักปลูกผักเพื่อที่จะลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้จากครอบครัวเฮานะคะ จากที่เฮาต้องมีบางครอบครัวแต่ก่อนนี่เพิ่นสิไปทำงานกรุงเทพนะคะเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็มีการมาปลูกผักนำเฮาตะกี้ยิบศาสตร์มีครอบครัวหนึ่งที่เพิ่นไปแบบว่าทำการทำงานอยู่กรุงเทพแล้วบ่มาเหตุการณ์ปลูกผักเนาะก็บอกแฟนได้เลยว่าบ่ต้องไปปลูกผักบ่บ่บ่ต้องไปทำงานมาปลูกผักทุกวันนะคะเนาะก็ทางทางกลุ่มก็มีการ มีรายได้จากการขายผัก จากเหลือกินแล้วเฮาก็ไปขายนะคะ ตลาดลางบ้านเฮาแล้วก็มีการส่งเนาะค่ะเนาะทางกลุ่มเฮานี่ก็ส่งของคิงวิทเนาะค่ะส่งในวันอังคาร วันพฤหัส วันเสาร์ที่ที่ผ่านมาก็มีการเฮ็ดจังเดือนมกราเนาะค่ะเนาะผักมันก็เยอะปลูกได้ก็มีรายได้เสริมก็เดือนนั้นตกประมาณ เจ็ดหมื่นเนาะค่ะเนาะก็พ่อแม่พี่น้องก็มีชีวิตที่ดีขึ้น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จากได้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะค่ะเนาะผักกับกำนิดเดียวกับสิบบาทเดียวอันนี้เฮาก็บ่ได้ซื้อเนาะค่ะเนาะเหลือเฮาก็ได้เอาไปขาย แล้วก็อีกในหนึ่งนะคะทางกลุ่มเฮาก็มีการแบบว่าบ่ได้ใส่สารเคมีคุณภาพชีวิตเฮาก็ดีขึ้นเนาะค่ะสุขภาพก็ดีเพราะว่า คันเฮาไปซื้อเฮาก็บ่แน่ใจเนาะว่าว่าเพิ่นใส่สารเคมีบ่อันนี้เฮาก็บ่ได้ใส่เนาะเฮาก็มีการอยู่กินแบบว่าเออมีความภูมิใจว่าได้เหลือกินลดรายจ่ายแล้วก็ยังสุขภาพยังดีนะคะเนาะอันนี้ก็ยังว่าฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะเนาะคันผู้ใดมีพื้นที่เล็กๆน้อยๆที่เฮาพอจัดสรรปลูกผักได้ข้างบ้านข้างหัวเฮาก็เฮ็ดไปเพื่อที่ว่าลดรายจ่ายถึงแม้นว่าเฮาบ่ได้เพิ่มรายได้เฮาแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ซื้อกินเนาะค่ะเนาะก็เหลือเหลือในครอบครัวเหลือเล็กๆน้อยๆจากที่เฮาสิได้ซื้อห้าร้อยเฮาอาจจะได้ซื้อสองร้อยเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะก็ฝากไปยังพ่อแม่พี่น้องที่นะคะกับ ว่าเฮ็ดจังใดชีวิตเฮาจังสิไปรอดว่าหาแต่ไปหาเงินต่างถิ่นนะคะเนาะก็คือตามรอยพ่อเฮาที่ว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะคะอันนี้นี่ก็ขอฝากแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ